สวัสดีครับ นะครับร้านรถไถน้อยพัศกรอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอในส่วนของรถพรวนดินนะครับว่าที่ร้านเรานะครับมีรถตัวไหนบ้างนะครับมีรุ่นไหนบ้างหรือเหมาะในการใช้ งานประเภทไหนบ้างนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับก่อนชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยว่าวันนี้ผมจะแนะนำเป็นรถรุ่นไหนครับ ครับผมนะครับวันนี้เราก็จะมานำเสนอในส่วนของรถญี่ปุ่นมือสองนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น ของยี่ห้อยันมานะครับรุ่นMRT 6นะครับตัวนี้จะเป็นรถเกษตรนะครับเล็กๆนะครับสำหรับ ใช้ในครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแม่บ้านเองนะครับสำหรับทำพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเราจะใช้ในงานของ แปลงมันก็ได้นะครับในกรณีที่หญ้าขึ้นรกๆนะครับหญ้าขึ้นมาประมาณเนี้ยนะครับเราต้องการที่จะพรวนดินนะครับเพื่อทำรุ่นมันนะครับตัวนี้เราก็ใช้ได้อีกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคในส่วนของรถตัวนี้กันนะครับผม รถตัวนี้นะครับมันจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเบนซินขนาดเล็กนะครับซึ่ง มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 6.5 แรงม้านะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับเกียร์ของเรานะครับจะมีนะครับมีเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับจะมีเกียร์ เดินหน้า2เกียร์แล้วก็เกียร์ถอยหลังนี่1เกียร์นะครับผม แล้วก็จังหวะทำงานนะครับจังหวะทำงานของโรตารี่นะครับจะมีอยู่2จังหวะด้วยกันนะครับก็คือ จะมีรอบช้าแล้วก็รอบเร็วนะครับ เรามาดูในส่วนของ ตัวใบมีดนะครับ ตัวใบมีดนะครับความพิเศษของรุ่นนี้คือเวลาขณะที่พรวนเนี่ยใบมีดตัวในนะครับตัวในกับตัวนอกเนี่ยครับจะหมุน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 สลับด้านกันนะครับซึ่งหน้างานที่ออกมานะครับเนื้อดินจะให้ความนวลนะครับแล้วก็ ให้ความร่วนซุยพอสมควรนะครับ ขนาดความกว้างของใบมีดนะครับทั้งสองด้านรวมกันนะครับตัวนี้จะให้ความกว้างหน้างานอยู่ที่50เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยว เราจะ มาทดสอบนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับใช้ เวลาใช้จะนิ่มนวลมากไหมนะครับซึ่งผมต้องเกริ่นก่อนว่า ตัวนี้นะครับมีความนิ่มนวลมากพอสมควรซึ่ง ผู้หญิงเองนะครับที่ต้องการนำไปพรวนนะครับนำไปพรวนดินเพื่อจะปลูกผักพืชผักสวนครัวหรือว่าเข้าตามร่องมันนะครับซึ่ง ต้องเน้นย้ำอีกหนึ่งเรื่องคือในร่องมันนั้นนะครับความกว้างของร่องทางเดินนะครับไม่ให้เกิน50ไม่ให้น้อยกว่า50เซนติเมตรนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะมาลองทดสอบพรวนดินให้ดูกันนะครับผม นะครับในส่วนที่ เราจะพรวนทดสอบในวันนี้นะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นหินอย่างที่เห็นซึ่งผมก็ได้พรวนไปแล้วนะครับ ประมาณรอบนึงนะครับ ซึ่งดูหน้าตามหน้างานแล้วพื้นที่ก็จะมี หินนะครับ แต่ว่าก็ดีหน่อยครับ ตอนนี้ก็ ฝนตกลงมานะครับ ชุ่มฉ่ำอยู่นิดนึงนะครับ ก็สามารถพรวนได้เช่นกันนะครับ ในกรณีที่หญ้ายาวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เวลาเราใช้งานเราจะสะดวกไหมคล่องตัวไหมนะครับ นะครับจากที่เราได้ทดลองไปนะครับ ก็อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ก็คือ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีหินค่อนข้างเยอะแต่ตัวรถของเราก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนนะครับ ผมได้มีโอกาสได้ผ่านไปบริเวณไร่มันนะครับ ผมก็ จะทำคลิปมาฝาก ผู้ชมทางบ้านนะครับ กับชาวพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการเครื่องมือหรือว่าต้องการตัวช่วยนะครับในการดายหญ้านะครับ ในการดายหญ้าในร่องมันนะครับ ในการถางหญ้านะครับ ตัวเนี้ยนะครับเราก็สามารถ ใช้ทดแทนแรงงาน ซึ่งทุกวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมเดี๋ยวเราดูหน้างานกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราพรวนเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ซึ่งเราก็ ไม่ต้องเสียเวลาดายหญ้าให้เหนื่อยนะครับ เพราะเครื่องตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายมากๆนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับ หรือว่ามีข้อสอบถามนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับมาได้ที่เบอร์ 0933590908 นะครับในช่วงฤดูฝนอย่างนี้นะครับ เราจัดโปรลดราคากระหน่ำกันอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ